ไม่รู้ว่าพวกเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะฝ่ายปกครองเทศบาลหรือตำรวจเนี่ยนะครับเขาเห็นประชาชนคนไทยชาวบ้านชาวช่องที่ดูข่าวเหตุการณ์ไฟไหม้ mountainb ผับสัตหีบเนี่ยนะครับเป็นอะไร ทำไมเขาพูดถึงเรื่องไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้ จริงๆอ่ะรู้หรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยล่าสุดพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์สมใจผู้กำกับสภ.ภูตาหลวง นะ พูดถึงกรณีที่เคยมีชาวบ้านร้องเรียนผับ mountainb เรื่องเสียงดังก่อนหน้านี้นะบอกว่าช่วงไปตรวจสอบไปตรวจแบบป้องปรามดำเนินคดีเฉพาะเรื่องเสียงเท่านั้นเพราะผู้แจ้งก็แจ้งมาแต่เรื่องเสียง คนแจ้งแจ้งแต่เรื่องเสียงเรื่องอื่นไม่รู้ ไม่ได้ร้องเรียนเรื่องการเปิดผับคุณไม่ได้ร้องเรียนไงคุณพูดแต่เรื่องเสียงไง ส่วนเรื่องโซนนิ่งตำรวจก็ไม่ทราบไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นโซนนิ่ง นะ ตรงนี้ห้ามเปิดหรืออย่างไรจึงต้องไปตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งดูเขาพูดนะ โอ้ยชาวบ้านบอกให้ไปร้องตรวจสอบเรื่องเสียงตำรวจก็เลยไปดูแค่เรื่องเสียง ไม่ได้ให้ไปจับผับ โซนนิ่งไงตำรวจไม่รู้นะเอาอย่างนี้เลยนะนี่ล่าสุดนี่ข่าวของเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ <laughs> เอาเห็นชาวบ้านชาวช่องเป็นอะไรนะใครไม่อายดิผมอายมากเลย ศรีสุวรรณมาแล้วครับศรีสุวรรณจันยาบอกว่าวันจันทร์ที่8สิงหาคมนี้พี่ศรีมาแล้ว 10 โมงเช้าศรีสุวรรณจะไปร้องปปช.เอาผิดมาตรา157กราวรูดเลยกราวรูดเลย ผู้ที่ต้องรับผิดชอบเหตุไฟไหม้ mountainb ผับสัตหีบนะ ก็กราวรูดไม่รู้จะมีใครบ้างตำรวจนายอำเภอเทศบาลอะไรแบบเนี้ยนะ กราวรูดแกใช้คำว่ากราวรูด เนี่ยฟังดูแต่ละคน เนี่ยทนายรณรงค์บอกว่าไงรู้ไหมครับย้ายเด้งเขาย้ายในอำเภอเด้งห้าเสือ ย้ายเด้งแต่ไม่มีหลักฐานรับสวย ก็จบเจ้าหน้าที่ก็อ้างได้แค่โง่เลย อ๋ออ้างไม่รู้คือโง่ นะ อ้างก็คือโง่ไปเลยนะครับ ว่าไม่รู้ว่ามีผับแต่ไม่ได้ทุจริตขอย้ายไปไม่รู้พื้นที่อื่นต่อเดี๋ยวคนก็ลืมคดีซาติก้าโยธากรุงเทพติดคุกด้วยไหมยังหาข้อมูลไม่เจอเจอแต่กทมต้องรับผิดชอบ 25% ของความเสียหายที่เกิดขึ้น นะดูนะครับอ้างไม่รู้ไม่รู้ ไม่มีหลักฐานไม่มีสวยก็จบแค่ย้ายย้ายแล้วก็อาจไปทำอย่างนี้ที่อื่นอีกนี่ทนายรณรงค์บอกนะครับ อีกคนหนึ่งทนายเดชาทนายคลายทุกข์บอกว่า ความยุ่งยากของคดีไฟไหม้ผับที่สัตหีบชลบุรี คือต้องหาเจ้าของตัวจริงที่มีทรัพย์สินเงินทอง เพราะที่ผ่านมาคดีซาติก้าชนะคดีแต่ไม่ได้เงินนะครับเพราะจำเลยยอมติดคุกยึดทรัพย์อะไรก็ไม่ได้ ผมเคยคุยกับผู้เสียหายมาก่อนในรายการโหนกระแส นะครับ ก็หมายความว่า ทำอะไรไม่ได้เจ้าหน้าที่รัฐก็ถึงบอกไงเขาเห็นประชาชนเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาไม่รู้ ไม่ทราบไม่รู้ไม่ทราบทนายรณรงค์ก็เลยซัดเลยนะบอกว่าอ้างได้แค่โง่ พอโง่เสร็จปุ๊บก็ย้ายก็แค่นั้น นะเนี่ยประเทศไทยคนตายล่าสุดใน15 ศพนะคุณผู้ชมครับ มันต้องรู้สึกกันบ้างนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีแต่แบบเนี้ยไม่ไอ้คำว่าไม่รู้ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม มันเอาไปใช้กันเนี่ยก็คือพลเอกประวิตรนั่นแหละชอบพูด นะสุดท้ายมันเลยกลายเป็น วาทกรรมที่ทุกคนน่ะเจ้าหน้าที่รัฐเอาไปพูดน่ะ ก็รองนายกยังพูดได้เลยคนอื่นเขาก็พูดบ้างว่าเขาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะครับ จะอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอประเทศไทยนะเมื่อวานที่ผมคุยกับนายณรงค์แกก็บอกว่าเนี่ยมันต้องเสนอ มี กฎหมายใหม่นะว่าอ้างไม่รู้ไม่ได้ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐต้องรู้และต้องถูกดำเนินคดี นะเพราะว่าท้ายสุดเวลาสู้คดีมันไม่มีใครมีใบเสร็จหรอกครับเวลาเขาจ่ายกันนะ ถ้าเขามีการจ่ายมันไม่มีใบเสร็จหรอกครับมันไม่มีแน่นอนนะ ถ้าเราจะอยู่กันแบบนี้สุดท้ายใครก็ตามแต่ทำผิดกฎหมายในบ้านเรา แล้วถึงเวลาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แล้วกฎหมายก็เอาผิดไม่ได้เลยเงี้ยนะ เดี๋ยวลองดูคุณศรีสุวรรณเนี่ยแกไปยื่นเนี่ยแกจะมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า นะ เสี่ยขาวสันติก้า ติดคุกไม่กี่ปีอะ แล้วก็ศาลก็สั่งให้เสี่ยขาวชดใช้ค่าเสียหาย เสี่ยขาวก็บอกว่าไม่มีตังค์ สุดท้ายศาลก็ให้ล้มละลาย ก็จบ เห็นไหม เหยื่อก็ไม่ได้อะไรเคสนี้ก็จะเหมือนกันอีกหรือเปล่า โอ้โหคุณผู้ชมครับมัน เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องเชิงระบบนะ สะท้อนให้เห็นเลยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะเรื่องของรัฐราชการเนี่ยนะครับมัน น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากนะครับ ถึงขนาดที่มีคนคุณว่าไอ้สาเหตุที่ผับมันไฟไหม้นี่เกิดมาจากอะไร ก็เกิดมาจากการที่มันเป็นผับไม่ถูกต้องไงครับ ถ้ามันเป็นผับถูกต้องขออนุญาตทำอย่างถูกต้องนู่นนี่นั่น ก็จะมีวิศวกรมีตำรวจมีอะไรมาตรวจสอบเอาตามกฎหมายเลยนะต้องมีประตูต้องมีป้ายต้องมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไฟมันไหม้เพราะอุบัติเหตุแต่ถ้าผับมันถูกต้องเนี่ยนะครับ มันก็หนีทันไง นะครับ มันก็หนีทันแต่นี่ผับมันไม่ได้ถูกต้องเลยนะครับ พอไปถามว่ามันอยู่นอกโซนมันเปิดผับไม่ได้ ตำรวจก็ไม่รู้เทศบาลก็ไม่รู้ สาวที่ออกมารับหน้าแทนเจ้าของร้านก็บอกไม่ทราบ คือแม่งก็ตอบกันแบบเนี้ย โธ่ โอ้เห็นคนไทยเป็นอะไรครับพวกท่านนะ คิดว่าเขาจะเชื่อเหรอในสิ่งที่พูดกันเนี่ยนะคิดว่าเขาจะเชื่อเหรอไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเนี่ยคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละ150นะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละ150หรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึง นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> เนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดละ150 บาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80 ชุด วันหนึ่งทำประมาณ60 ถึง 80หมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ1ชุดมี10 ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10 ชิ้นชุดละ150 บาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดี ให้ยุคลไปขายไอ้อะไรอะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับ ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นนะผมยากนะผมไม่เอานะผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใคร นะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละ150นะครับชุดละ150นี่150 บาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว หมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220ครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งนะทำไม่เกิน40ชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละ40ชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเดี๋ยวมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ นะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละ220สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย220ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกิน40นะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกิน40ผมก็ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็ เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะ220นะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนม150มีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด100 กว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ